ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชามีความคืบหน้าเข้ามาด้วย
ใช่ครับผมที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วนะครับก็บรรยากาศเริ่มคึกคักขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับหลังจากที่จังหวัดสระแก้วร่วมกับจังหวัดบันเตียเมียนเจยในประเทศกัมพูชามีการอนุญาตให้ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับเขานำรถยนต์ส่วนตัวข้ามชายแดนเข้ามาฝั่งประเทศไทยได้ ทางด้านของคุณประพันธ์จันไทยศรีครับท่านเป็นนายด่านศุลกากรอรัญญประเทศพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศนะครับก็ไปทำการตรวจสอบเอกสารประจำรถยนต์ของชาวกัมพูชาที่นำข้ามชายแดนจากฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาเข้ามาประกอบอาชีพค้าขายในตลาดโรงเกลือนะครับโดยวันนี้เนี่ยนะครับ1 กันยายนเป็นวันแรกของการอนุญาตให้ประชาชนนำรถยนต์นะครับเป็นรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเข้ามาในฝั่งของประเทศไทยแต่ก็ยังไม่ค่อยมีประชาชนกัมพูชาข้ามมาฝั่งประเทศไทยมากนักนะครับเนื่องจากเอกสารประจำรถเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมตามที่จังหวัดสระแก้วและจังหวัดมันเตียเมียนเจยกำหนดเอาไว้แต่ก็ทำให้บรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกเนี่ยบรรยากาศคึกคักขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ สำหรับขั้นตอนครับที่จังหวัดสระแก้วได้ประกาศอนุญาตให้สามารถนำรถยนต์ส่วนบุคคลจากฝั่งของกัมพูชาเข้ามายังฝั่งของประเทศไทยเนี่ย ก็มีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้นะครับก็คือ1ครับชาวกัมพูชาที่มีหนังสือเดินทางที่ได้รับการประทับตราจากเจ้าหน้าที่ตม.ครับก็สามารถที่จะนำเอกสารคู่มือรถยนต์หรือเจ้าของกรรมสิทธิ์ผู้ที่ได้รับมอบอำนาจมายื่นต่อเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารรถเสร็จเรียบร้อยก็จะอนุญาตให้เดินทางไป ในเฉพาะพื้นที่ที่กำหนดไว้ตามที่จังหวัดสระแก้วกำหนดนะครับสำหรับการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่มีการนำเอาระบบคอมพิวเตอร์มาช่วยดำเนินการจัดเก็บข้อมูลก็จะทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วสำหรับการนำรถยนต์ข้ามชายแดน